สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 7 มกราคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราก็เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้น เพราะว่ารอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะฮะยังคงไม่ไปไหนไกลยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น Pattern Break เท่านั้นนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ไม่ใช่ confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่านะครับก็เป็น action market ที่เป็นไปตามคาดการณ์จริงๆผลปรากฏว่านะฮะก็ปิดแท่งแดงแท่งที่ต่ำกว่าไปแท่งใหญ่เลยทีเดียวนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีน้อยกว่าเมื่อวานอีกนะครับก็เป็นการจบรอบสัญญาณหากวันนี้ปิดแท่งแดงก็จะกลายเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ต้องรอให้จบวันนี้ก่อนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเกาะอยู่กับศูนย์เป็นเนินเล็กๆตอนนี้ก็เหมือนจะหดกลับไปแล้วนะฮะนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับการเคลื่อนที่ระยะกลางยังคงอยู่กรอบที่เป็น sideway นะครับสักประมาณ 6-7 พันจุดโดยประมาณนะฮะทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะฮะแรงซื้อแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนไกลได้เลยเพราะว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างมาตั้งนานแล้วนะครับมาตั้งเป็น เดือนที่ 7 และปีเดือนที่ 7 แล้วนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีก1ชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงแล้วมาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 6 แท่งก็ประมาณเกือบ 2,000 จุดนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าหากตรงนี้เป็นปิดแท่งแดงนะฮะจบแท่งนี้ก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะแต่ทางนี้ทั้งนั้นจะต้องอยู่ในแนวที่เป็นแนวจิตวิทยาด้วยผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงโดยมีระยะใกล้นั้นอยากจะลงได้อีก1ชุดนะฮะก็เป็นไปตามที่เราคาดการจริงๆนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับนะฮะกำลังพักตัวอยู่ในโซนที่เรียกว่า oversold นะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ตรงนี้นะฮะเขายังทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะรอบล่าสุดเราจะดูรอบล่าสุดนะครับนะฮะตรงนี้ก็เราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low อีกหนึ่งชุดก่อนนะครับแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามี มี divergence เล็กๆไว้ตรงนี้นะครับเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะทำ higher low นะครับ higher low นะฮะตรงนี้นะผลปรากฏว่าก็น่าจะมีโอกาสที่จะเกิดเพราะว่าห่างตั้งประมาณ 3-4 พันจุดแล้วนะมีโอกาสที่จะเป็น higher low นะครับ ส่วนตลาดนั้นนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยแล้วนะฮะแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับก่อตัวนะครับอันนี้เป็นนกลไกของตลาดเราเรียกว่า supply effective expansion อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับนะถึงทำให้เกิดการพักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ 3-4 แท่งที่ผ่านมานะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเห็นไหมฮะเมื่อไม่มีแรงซื้อนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ก็จะไม่ไปไหนไกลเลยจริงๆนะฮะก็แรงขายก็ลดลงนะแรงขายลดลงนะฮะเกิดจากนะฮะคนที่เปิด order sell นั้นปิดกำไรนะครับส่วนแรงซื้อนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและแท่งเขียวๆพวกนี้นะฮะไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับเกิดจากการลดลงของฝั่ง sell นะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดก็จะพอจำได้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับหากเป็นไปตามที่เราคาดกันนะฮะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีก 1 ชุดนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 28 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะฮะเขามีโอกาสที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นนะฮะเมื่อวานนะฮะคือการพักตัวนะครับคือเมื่อวานเราบอกว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่นะฮะระยะใกล้นะฮะเป็นการ อยากจะขึ้นก็คือการพักตัวของฝั่งขาลงนั่นเองนะฮะไม่ได้หมายความว่ากำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ก็ลงไปตามรอบสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ confirm ว่าอยากจะลงโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้ก็เหมือนไม่อยากจะลงต่อกำลังพักตัวนะฮะกำลังหดตัวกลับนะก็จะเพิ่งจบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับกำลังเพิ่งก่อสัญญาณการพักตัวก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะฮะก็คือประมาณ การพักตัวอยู่ที่สักประมาณนี้นะฮะ 5-6 แท่งย้อนหลัง นะก็คือการพักตัวนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงซื้อแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับกำลังจบการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะหรือเรียกว่าจบเบรกเด้งนั่นเองนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อตาม action market ที่เกิดขึ้นนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ สำหรับนะฮะ action market ที่เกิดนะจะเกิดในวันนี้นะครับก็คือเป็นข่าว non farm ใหญ่นั่นเองเราเรียกว่า non farm นะฮะก็ผลการคาดการณ์นะครับว่ามีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่จะ เป็นบวกของปัจจัยกระทบค่าเงินฝั่งดอลลาร์นะครับดังนั้นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินของเราก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะฮะด้วยข่าว Nonfarm เองนะครับตอนนี้นะครับยังไม่จบนะฮะยังไม่จบเพราะหลังจากการหยุดยาวมาอาจจะมีการจ้างงานเพิ่มบ้างแต่ไม่น่าจะกระโดดมากขนาดนี้นะครับในอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับในความเห็นส่วนตัวนะครับนะอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวเพราะว่านะครับในฤดูภาคนอกภาคการเกษตรนั้นนะครับเขายังไม่จบฤดูนะฮะยังไม่จบฤดูอาจจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นบ้างหลังหยุดยาวนะครับกับเริ่มไตรมาสแต่นะครับคงเริ่มได้ไม่เยอะดังนั้นตัวเลขการคาดการณ์นะครับก็น่าจะไม่ได้ ไม่ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาคาดการณ์ไว้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับวางแผนกันให้ดีนะฮะวันนี้เป็นวันตลาดเอาคืนเราเรียกว่าเป็นวันตลาดเอาคืนก็คือวันที่ตลาดวายก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะถ้าเราพอคาดการณ์หรือการวางแผนตั้งแต่ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับกราฟนั้นเคลื่อนที่ในกรอบกว้างนะฮะในกรอบกว้างๆนะครับเพราะว่ากว่าจะเดินทางนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เราหดกลับมาดูนะครับ4-5 วันย้อนหลังนะครับ แบบนี้นะครับ4-5 วันภายในอาทิตย์นี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเกิดการพักตัวใน time frame ใหญ่หมายความว่านะครับนะฮะหมายความว่า นี่นะฮะตรงนี้นะครับเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern ขาขึ้นนะฮะเมื่อเป็น pattern ขาขึ้นใครเรียนไปแล้วนะครับจะเกิดการอะไรนะฮะเกิดการพักตัวก่อนนะครับเกิดการพักตัวในกรอบก่อนนะครับนะฮะดังนั้นหากเขาจะขึ้นนะฮะเขาจะทำ pattern trend ขาขึ้นที่ถูกต้องนะครับหากเขาจะลงเขาก็จะทำ pattern trend ขาลงที่ถูกต้องเช่นกันนะครับดังนั้นลักษณะแบบนี้ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนไกลได้นะครับใจเย็นๆอาทิตย์หน้าน่าจะเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องได้แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะสำหรับเราเดือนมกราคมนะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันที่15นะครับท่านที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้ส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วก็สามารถ confirm ได้เลยนะครับเราจะวิเคราะห์แล้วก็ วิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วก็การวางแผนในเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินและการวางแผนในการเทรดในไตรมาสนี้แล้วก็เดือนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ